إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين وإله المرسلين وقيوم السماوات والأرضين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالكتاب المبين الفارق بين الهدى والضلال والغي والرشاد وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فأوصيكم وإياي بتقوى الله من اتقى الله وقاه ومن توكل عليه كفاه พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์มาเถิดมาสู่การยำเกรงต่อพระองค์ด้วยการน้อมนำในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้และออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์วันนี้จงทราบเถิดว่าเรานั้นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงให้เรานั้นมีโอกาสมีชีวิตอยู่ใน10วันแรกที่เป็น10วันแรกที่ประเสริฐที่สุดบนโลกดุนยาดังที่มีหะดีษที่รายงานจากท่านจาบิรอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละอัฟฎอลอัยยามิดดุนยาอัลอัชยะนีอัชรุซิลฮิจญะห์พี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์หะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์บันทึกโดยอิหม่ามอัลมุงซิรีและบรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าหะดีษบทนี้เป็นหะดีษที่ถูกต้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งหะดีษบทนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอัฟฎอลุอัยยามิดดุนยาอัยยามุลอัช10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์เป็น10วันแรกที่ประเสริฐสุดบนโลกดุนยาท่านเชคอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีเจ้าของหนังสือฟัตฮุลบารีท่านได้อธิบายว่าวัลลซียัซฮรอันนัสซะบะบะฟีอิมติยาซีอัชริซิลฮิจญะห์ลิมาคานิอิจติมาอิอุมมะฮาตินอิบาดะฟีฮิท่านได้อธิบายหะดีษบทนี้ว่าสิ่งที่ปรากฏได้ชัดถึงข้อแตกต่างจากวันอื่นๆนั่นก็คือ10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นเป็นสถานที่เพาะปลูกในเรื่องของอิบาดะห์ต่างๆมากมายด้วยเหตุนี้10เดือนแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ถือเป็น10เดือนแรกที่ประเสริฐที่สุดบนโลกดุนยาและก็10คืนแรกที่ประเสริฐที่สุดนั่นก็คือ10คืนสุดท้ายในช่วงเดือนรอมฎอนมีอะไรบ้างท่านเชคอิบนุฮะญัรอันอัสกอลานีท่านได้กล่าวว่าวะฮิยัสศอลาห์มีการละหมาดวัสซิยามมีการถือศีลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันอาราฟะห์วันฮัจญ์และการประกอบพิธีฮัจญ์ วะลายะตะอัตตาซาลิกะฟีฆอยริฮิสิ่งเหล่านี้จะไม่ปรากฏในเดือนอื่นๆด้วยเหตุนี้เราจะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับความโปรดปรานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้โอกาสเราในการหมั่นที่จะทำความดีต่างๆเหล่านี้ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งถึงวันที่10มีอิบาดะห์มากมายไม่ว่าจะเป็นการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ดังที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่าวันอาราฟะห์มีความประเสริฐยังไงท่านนบีได้กล่าวว่ายูกัฟฟิรุสซะนะตันมาดียะวัลบากียะห์เป็นการถือศีลอดที่มีการลบล้างปีที่ผ่านมาและก็ปีหลังจากนั้นบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิมจำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องเก็บเกี่ยวในเรื่องของการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ และในประเทศไทยนั้นให้เรายึดถือวันที่สำนักจุฬาได้กำหนดให้นับตั้งแต่วันที่1จนกระทั่งถึงวันที่9วันใดคือวันที่9ที่ทางสำนักจุฬาได้ประกาศให้ถือปฏิบัติในการถือศีลอดในวันอาราฟะห์ในวันนั้นนี่คือความประเสริฐที่เรานั้นอย่าพลาดและอย่าละเลยในวันต่างๆเหล่านี้ถ้าพี่น้องพลาดแน่นอนปีหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าเรานั้นจะอยู่ในวันเหล่านี้หรือไม่ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องวางแผนชีวิตของเราเพื่อที่จะประกอบอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งวัน และเดือนที่ต้องห้ามใครก็ตามที่ถือศีลอดหรือทำความดีในเดือนเหล่านี้ความดีเหล่านี้ก็จะทวีคูณ แต่ในตรงกันข้ามใครก็ตามที่ทำบาป ทำความผิดในเดือนเหล่านี้ เขาก็จะได้รับความผิดที่ทวีคูณมากยิ่งขึ้นการเชือดสัตว์ถือเป็นอิบาดะห์อย่างหนึ่งและเป็นการสร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้ในเรื่องของการทำกุรบาน ถือเป็นการสร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและบรรดานักวิชาการส่วนใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านอิหม่ามอัชชาฟีท่านได้กล่าวว่าการทำกุรบานนั้นถือเป็นสุนนะห์มุอักกะดะห์เป็นสุนนะห์ที่ท่านนบีย้ำนักย้ำหนาสิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นได้สร้างความใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การที่จะทำกุรบานท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อนุญาตให้ทำกุรบาน3ประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือแพะ แกะอยู่ในจำพวกเดียวกัน แกะจะต้องมีอายุ6เดือนบริบูรณ์และก็แพะจะต้องมีอายุ1ปีบริบูรณ์ และก็วัวจะต้องมีอายุ2ปีบริบูรณ์และอูฐจะต้องมีอายุ5ปีบริบูรณ์ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เรานั้นได้มีการช่วยเหลือเผื่อแผ่พี่น้องที่ยากจนดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าฟะกุลูมินฮาวะอัฏอิมุนบาอิซัลฟะกีรเมื่อเวลาสู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้เชือดกุรบานก็จงกินบางส่วนจากมันจะต้องให้มอบเนื้อเหล่านั้นให้กับคนที่ขัดสนด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซอฮาบะห์ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าท่านอิบนุมัสอูดและอิบนุอุมัร ท่านได้อธิบายว่าคือการแบ่งเนื้อที่มี3ส่วนส่วนที่1ซูลุซัลลิลอัคลิส่วนที่1นั่นก็คือเพื่อที่จะรับประทานวะซูลุซัลลินฮะดียะห์และส่วนที่2เพื่อที่จะเป็นของชำร่วยของขวัญให้กับคนอื่นวะซูลุซัลลิศอดะกอฮ์และก็ส่วนที่3เพื่อที่จะเป็นการบริจาคให้กับบุคคลอื่นแพะกับแกะไม่มีการที่จะมีหุ้นส่วนร่วมกันกับคนอื่น แต่วัวนั้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอนุญาต ให้มีการแชร์กันได้7คนอูฐก็เช่นเดียวกันให้มีการแชร์กันได้7คนสามารถที่จะแชร์เพื่อที่จะทำกุรบานวัวหรืออูฐ ได้7คนด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งที่เกิดขึ้นบ่อยครั้ง และก็หนาหูมากนั่นก็คือผู้ที่ทำกุรบาน พอเวลาทำกุรบานพร้อมกัน7คน คนที่เชือดคนที่จัดการในเรื่องของกุรบานบางครั้ง นำเนื้อเหล่านั้นโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากผู้ที่เชือด บางครั้งอาจจะได้ประมาณ2โล1โล3โลได้ไม่ตามเป้าด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้บรรดานักวิชาการได้มีฟัตวาว่าใครก็ตามที่ยักยอกหรือนำเนื้อเหล่านั้นเอาเป็นเจ้าของโดยที่เจ้าของไม่ได้รับอนุญาต ถือว่าเขานั้นเป็นคนที่ยักยอกเป็นคนที่ เอาทรัพย์สินของคนอื่นโดยมิชอบด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การจัดการในเรื่องของวัวหรือในเรื่องของอูฐจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับบุคคลที่มีการแชร์กัน7คนจะต้องจัดสรรจะต้องจัดหาหรือมีค่าใช้จ่ายต่างๆจะต้องมีการตกลงกันให้เรียบร้อยเพราะมิฉะนั้นจะมีเนื้อที่ไม่พึงประสงค์หายไปบางคนเกือบที่จะไม่ได้ ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเหล่านี้เราจะต้องแจกจ่ายเราจะต้องแบ่งปันส่วนให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนที่จะนำไปแจกจ่ายให้กับบุคคลอื่นเพราะสิทธิของเนื้อเหล่านั้นก็คือ7ส่วนที่คนนั้นทำกุรบานพร้อมกันด้วยกันเราจะต้องแบ่งให้ชัดเจนด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เรานั้นเคยชินกัน และมีมากมายในสังคมบ้านเรามีการทำกุรบานแต่ไม่ได้เนื้อที่ตามเป้าวันนี้ ผมขอรณรงค์ ทุกๆหมู่บ้านให้มีการจัดการอย่างเรียบร้อยและไม่เกิดความบากหมางซึ่งกันและกันและไม่เกิดปัญหาในเรื่องเหล่านี้เพราะเป็นเรื่องที่เป็นซุนนะห์มุอักกะดะห์เป็นซุนนะห์ เป็นการส่งเสริมและการส่งเสริมนั้นเราจะต้องมีระเบียบต่างๆเพื่อที่จะให้ชุมชนของเรานั้นได้รับเนื้อ และได้เนื้อนั้นไปยังคนที่ยากจนและสมควรที่จะได้รับมากที่สุดอะกูลุกอลิฮาซาวัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมวัสตัฆฟิรุฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิลลซียะตะวัลลัศศอลิฮีน วัลอากิบะตุลิลมุตตะกีนวะลาอุดวานะอิลลาอะลัลฎอลิมีนอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮุลาชะรีกะละฮ์วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดันอับดุฮุวะรอซูลุฮุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันมะซีดาอัมมาบะ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยเหตุนี้ความดีต่างๆที่อยู่ใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์นั้นถือเป็นความดีที่เรานั้นจะต้องปฏิบัติบางครั้งเราไม่มีทรัพย์สินที่จะทำความดีแต่ในหลักศาสนานั้นมีทางเลือกนั่นก็คือการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่าวะยัซกุรุสมัลลอฮิฟีอัยยามินมะลูมาต และพวกเขาเหล่านั้นได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใน10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์บรรดานักวิชาการได้กล่าวว่าแค่เพียงเรานั้นเริ่ม เข้าสู่เดือนซุลฮิจญะห์สามารถที่จะตักบีรสามารถที่จะรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับแบบอย่างที่ท่านอิบนุอุมัรและท่านอบูฮุไรเราะห์ท่านออกไปตลาด แล้วก็สั่งให้ผู้คนนั้นได้กล่าวตักบีรและผู้คนต่างกล่าวตักบีร ง่ายๆนิดเดียวพี่น้องผู้ที่มีอีมานการรำลึกถึงอัลลอฮ์ด้วยกับลิ้นของเราไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นกล่าวว่าอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์อัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมสิ่งเหล่านี้คือสิ่งเล็กๆน้อยๆแต่ผลบุญของมันแต่ความดีของมันนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเดือนต้องห้ามและในเดือนซุลฮิจญะห์10วันแรกของเดือนซุลฮิจญะห์ถือเป็นความดีที่มันยิ่งกว่าการสู้รบในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจำเป็นอย่างยิ่งนั้นที่เราจะต้องใคร่ครวญถึงความสำคัญและโอกาสของเราเพื่อที่จะนำตัวของเรานั้นใกล้ชิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะกาลัลลอฮุตะอาลาอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮูยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลีมุฮัมมัดกะมาศ็อลลัยตะอะลาอิบรอฮีมวะอะลาอาลีอิบรอฮีมอินนะกะฮะมีดุนมะญีดอัลลอฮุมะลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะอินนะกะอันตัลวะฮาบอัลลอฮุมะฆฟิรลิลมุสลิมีนวัลมุสลิมาตวัลอะฮยามินฮุมุลอัมวาตอัลลอฮุมะอามินเอาฟีเอาตอนินาอัลลอฮุมะอัลลิฟกุลูบะนาอัลลอฮุมะอัลลิฟกุลูบะนาอัลลอฮุมะจอัลเอาตอนะนาอัมนันวะรอคาอันวะอิสติกรารันอัลลอฮุมะร็อบบะนาลาตุซิกกุลูบะนาบะดะอิซฮะดัยตะนาวะฮับลานามินละดุนกะเราะห์มะร็อบบะนาฟักฟิรลานาซุนูบะนา วะกัฟฟิรอันนาซัยยิอาตินา วะตะวัฟฟะนามะอัลอับรารอัลลอฮุมะกซิมลานามินคชยติกะมายะฮูลุบัยนะนาวะบัยนะมาซีกวะมินตออะติกะมายุบัลลิกุนาบิฮิญันนะตักวะมินัลยะกินมาตุฮาวินอะลัยนามินมุซีบาติดดุนยาวะมัตติอนาบิอัสมาอินาวะอับซารินาวะกุวาตินามาอะฮยัยตะนา วะจัลซารนาอะลามันซะละมะนาวังซุรนาอะลามันอาดานา ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله الجليل يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.